สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 4 ตั้งอยู่ถนนปทุมสัมพันธ์ ตำบลบางปรอก อำเภอเมืองปทุมธานี รหัสไปรษณีย์ 12000 รับผิดชอบจัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 2 จังหวัด คือจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดสระบุรี วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 4 เป็นองค์กรธรรมาภิบาลขับเคลื่อนคุณภาพการมัธยมศึกษา สู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย พันธกิจ 1. พัฒนาการมัธยมศึกษาให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ที่ทันสมัย ประชากรวัยเรียน มีคุณภาพระดับสากลบนพื้นฐานความเป็นไทย 2. พัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นวิชาชีพชั้นสูง มีคุณธรรม มีจริยธรรม 3. พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้สู่กลุ่มอาชีพ เทียบเคียงมาตรฐานสากล 4. เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการ ด้วยระบบคุณภาพและกระจายอำนาจตามหลักนิติบุคคล 5. ระดมสรรพกำลังสร้างภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาการจัดการมัธยมศึกษาที่เข้มแข็ง ค่านิยมองค์กร สพม.4 ปทุมธานี สระบุรีเป็นหนึ่งเดียว Wellness และเป็นสังคมเปี่ยมสุข Happiness Social เป้าประสงค์ 1. สร้างนักเรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลก World Citizen มีลักษณะความเป็นเลิศทางวิชาการด้านการสื่อสารสองภาษา ด้านล้ำหน้าทางความคิด ด้านผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ และด้านความรับผิดชอบต่อสังคมโลก 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นคนดี มีจรรยาบรรณ เป็นคนเก่ง สอนอย่างมีคุณภาพ ใช้ภาษาสื่อการสอนเป็นภาษาไทย คู่ภาษาอังกฤษ ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีขวัญและกำลังใจ ผ่านการประเมินในระดับชาติ 3. พัฒนาหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้สู่กลุ่มอาชีพ เพื่อการมีงานทำ เทียบเคียงมาตรฐานสากล 4. ขับเคลื่อนยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้วยการส่งเสริมผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง คนมีความสุข ตามหลัก Howard Gardner 5. สร้างองค์กรและโรงเรียนชั้นดี บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ เป็นผู้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหาร และใช้จัดการเรียนการสอน 6. สร้างความพร้อมด้านปัจจัยพื้นฐานในโรงเรียนสู่เกณฑ์มาตรฐานสากล 7. พัฒนาบรรยากาศสภาพแวดล้อมในองค์กรและโรงเรียนให้มีความสวย อบอุ่น ปลอดภัย ปลอดสารเสพติด 8. พัฒนาองค์กรและโรงเรียนให้มีระบบการวางแผน กำกับ นิเทศ ติดตาม ประเมินผล อย่างสมดุลรอบด้าน 9. องค์กรและโรงเรียนผ่านการประเมินตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา 10. ระดมสรรพกำลังภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาจัดการเรียนรู้ และร่วมพัฒนากับสถานศึกษาในระดับท้องถิ่น ระดับภูมิภาค ระดับประเทศ และระหว่างประเทศ
O organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance.
ยุทธศาสตร์ พลิกระบบการจัดการมัธยมศึกษา และระบบการเรียนรู้ใหม่สู่คุณภาพมาตรฐานระดับสากล ที่ไม่ใช่มุ่งแต่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงคุณภาพในมิติ การศึกษาเพื่อการมีงานทำโดยส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนามิติคุณภาพเก่ง 8 ประการ ตามหลักโฮเวิร์ด การ์ดเนอร์ นักเรียนเป็นคนดีมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 1. รักชาติศาสตร์กษัตริย์ 2. ซื่อสัตย์สุจริต 3. มีวินัย 4. ใฝ่เรียนรู้ 5. อยู่อย่างพอเพียง 6. มุ่งมั่นในการทำงาน 7. รักความเป็นไทย 8. มีจิตสาธารณะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 4 ปทุมธานี สระบุรี กำหนดนโยบายขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการศึกษาสนองนโยบายโรงเรียนมาตรฐานสากล มุ่งสู่มัธยมเชิงปฏิบัติการ เพื่อการประกอบอาชีพ การมีงานทำตามศักยภาพความพร้อมของโรงเรียนและผู้เรียน เพื่อเตรียมประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมอาเซียน อาเซียนบวก 3 และสังคมโลก 5 ภูมิภาคหลักของโลกคือทวีปเอเชีย ทวีปยุโรป ทวีปอเมริกา ทวีปออสเตรเลีย ทวีปแอฟริกา จุดสำคัญอยู่ที่มัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนมีทางเลือกมากขึ้นเป็นมัธยมศึกษาเชิงปฏิบัติการ ผู้เรียนมีโอกาสเรียนต่อมหาวิทยาลัย สำหรับผู้เรียนที่ไม่เรียนต่อก็มีภาคปฏิบัติ ให้ทำงานได้จริงแบบครบวงจร มีการกำหนดสัดส่วนวิชาการและวิชาชีพที่เหมาะสม 5 กลุ่มอาชีพใหม่คือ 1. เกษตรกรรม 2. อุตสาหกรรม 3. พาณิชยกรรม 4. ความคิดสร้างสรรค์ 5. ด้านอำนวยการ บริหารจัดการและการบริการ เพื่อให้คนไทยสามารถปรับตัว เท่าทันและแข่งขันในเวทีสากลโลกได้ มัธยมเชิงปฏิบัติการมิใช่เป็นการเรียนแบบวิทยาลัยเทคนิค แต่เน้นสนับสนุนให้สถาบันการศึกษา สามารถประกอบธุรกิจตามศักยภาพของพื้นที่ การจัดหลักสูตรการเรียนรู้ในโรงเรียน แบ่งได้2สมรรถนะคือ การศึกษาขั้นพื้นฐาน และสมรรถนะสู่อาชีพ หน้าที่จัดการศึกษา เรียนจบแล้วต้องกำหนดทิศทางความก้าวหน้าทางวิชาชีพได้ นำจุดแข็งทางวิชาการ นำเทคโนโลยีมาเชื่อมโยงสู่การปฏิบัติการ เป็นการศึกษาที่เตรียมคนสู่อาชีพอย่างมีศักยภาพ เขตพื้นที่การศึกษาต้องตัดสินใจเลือก โดยดูศักยภาพของพื้นที่ มหาวิทยาลัยเป็นพี่เลี้ยง เชื่อมโยงไปยังหลักสูตรตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และจะสนับสนุนผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน การใช้แลบในมหาวิทยาลัย ทำงานนิเทศร่วมกับเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 4 และโรงเรียนในสังกัด จะขอให้คำมั่นสัญญาที่รักษาความดีและความร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการปฏิรูประบบความรู้ของสังคมไทย ให้รองรับการเปลี่ยนแปลงของประชาคมอาเซียน
For our school,
ในปีพุทธศักราช 2558 ด้วยความภาคภูมิใจ
I live in the